ายเพิ่มไหม
เพิ่มครับ
ดูหมูก็รู้ <laughs> ดูหมูก็รู้ว่ายอดเพิ่ม ต้องไหว้ครูด้วยนะ ต้องไหว้ครูด้วยนะ
เดี๋ยวต้องไม่ไหว้ครูครับ
นี่ครูอยู่นี่ <laughs> นี่นะไม้ละ20ไม้ละ20ถามว่าบางคนเนี่ยอยากกินหมูกรอบ แต่พอเขาขายโลละ600ไม่กินดีกว่า แต่ถ้าไม้ละ20เฮ้ยกินเถอะ20 บาทควักมาแบงค์20ใบหนึ่ง ก็ได้กินหมูกรอบเอาน้ำจิ้มมา มีคนคอมเมนต์ว่าน้ำจิ้มยังไม่แซ่บพอไปยืมน้ำจิ้มร้านนู้นมาไปร้านกุ้งอ่ะ โก้งโก้ง เอาน้ำจิ้มไหมพี่ยาถ้วยหนึ่ง
ไม่ใช่ว่า
นี่ถ้าเธอทำน้ำจิ้มไม่แซ่บนะเธอไปซื้อพี่ยาเลยโลละ100
ครับ
หรือไม่ก็ นี่
ต้องสั่งล่วงหน้าครับ
สั่งล่วงหน้า1 วัน ไม่เอาน้ำจิ้มมีลูกค้าคอมเมนต์ว่าน้ำจิ้มเขาเนี่ยยังไม่แซ่บ
ขยับทางให้น้ำจิ้มอร่อยอร่อยหน่อยครับ
แต่ก็ได้อยู่
น้ำจิ้มอร่อยขอทางหน่อยครับ
นี่น้ำจิ้มอร่อยต้องเป็นแบบนี้ นี่ดูความดูสีดิดู พี่เอกเนี่ย อันนี้มันข้นกว่านะ ถ้าหนูขี้เกียจทำหนูไปซื้อเลยโลละ 100เอาเวลาไปต้มหมู
ครับผม
นี่นะ ไม้ละ20มีแบงค์20ใบเดียวก็กินหมูกรอบได้ในโรงงานพี่ญาคนรุมที่เดียวเท่านั้น อร่อยมากเลยน้ำจิ้มอ่ะ อร่อยอร่อย เดี๋ยวนี้ออก เอาใครจะชิม น้ำจิ้มอร่อยลองดิ น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
เฮ้ยทำไมแค่2 ชิ้นน่ะ
เฮ้ยมันไม่น่าเชื่อ
เออไม่ใช่มัน22 ชิ้น
มันติดกัน
อ๋อ
มันเข้ากันเลยอ่ะ
จริง
จริงจริงอันนี้เรื่องจริงเลย
มันเข้ากันเลย
ไม่มีเลี่ยงเลยอ่ะ
เอามาเร็วๆไม้มา ลองตรงนี้พี่ยาจะให้ยูทูบเบอร์จิมเอาหมูมาหมูมากอง หมูไม่เอาไม้เอาหมู <laughs> เอาหมูมา นี่
วันนี้ทุเรียนมีไหมครับ
เดี๋ยวพี่ยาให้ชิมเลยนะว่าน้ำจิ้มเนี้ยมันเข้ากันไหม เอาลอง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เลยอ่ะถือว่ามันเข้ากันไหมมันลงตัวเลยไหม
ลง
มันลงตัวจริงๆถ้าเธอเปลี่ยนน้ำจิ้มนะเธอขายยิ่งกว่าเดิมอีกอะ อร่อยลองให้เจ้าของร้านชิม
น้ำจิ้มเยี่ยม รสชาติ
ลองให้เจ้าของร้านชิมไม่เชื่อ หนูลอง จริงๆจริงๆเอา อดใจไม่ไหว
คลอง3คลองหลวง
ยูทูบเบอร์อดใจไม่ไหวจริงๆน้ำจิ้มมันอร่อย
ขออีกมีดนะครับ
เปีย
กรอบมาก
ลอง
อ่ะ
ตังถ่ายไปตะเวนแดดมาอยู่มายืนตรงนี้ดิ
ต่างจากเมื่อวานไหม
เวลากินน่ะมายืนตรงนี้ จริงไหมน้ำจิ้มพี่ยานี่มันเข้ากับทุกร้าน เป็นไง
ต่างจากเมื่อวานไหมที่เรากิน
แซ่บมาก
แซ่บกว่า อันนี้ที่พูด
จริง
เอามา
ลิ้นอยู่เลยครับ
มาพี่ตังมาจริงๆมาลอง พี่ตังมายืนฝั่งนี้ฝั่งนั้นมันย้อนแสง
แซ่บจนแบบ
คือมันอร่อยอ่ะ
แล้วผมชิ้นใหญ่ไปไหมเนี่ย
เก็บมา พี่เอกมาลอง
ตัดมันได้เลย
จริงๆพี่เอกอร่อยจริงมายืนนี้ดิมายืนนี้ ให้เพื่อนถ่ายบ้างเขาจะได้รู้ว่าพี่เอกคือใคร
เป็นเอกนะครับ
เป็นเอกเป็นเอกเป็นเอก
เป็นไง
ตามเบียร์ดีนะ
อร่อยเอามาเช้าๆ คือมันดีมากมันเข้ากันมากเลยนะ วันหลังหนูไม่ต้องทำมาหนูไปสั่งเขาเลย จริงๆ ลูกน้องพี่ยาไง
ต้องทำจี๊ดจานนะพี่
ไปสั่งไอเอ็มที่ขายน้ำอ่ะ บอกว่าเอาน้ำจิ้มกี่โลเสาร์อาทิตย์สั่งเลย เฮ้ยนี่ วันอังคารถึงวันศุกร์มาไม่ต้องหยุดเลย
เอางั้นเลย
พอไม้ละ20มันจับต้องได้ไงพี่เอก
พี่ยาครับขอเทียบน้ำจิ้มนี้ได้ไหมครับ
ฮะ
ขอเทียบน้ำจิ้มนี้ได้ไหมฮะ
มาน้ำจิ้มเขานะอันนี้น้ำจิ้มเขานะ อันนี้น้ำจิ้มเขานะ ลูกค้าตำหนิมาเมื่อวานเนี้ย ไม่เหมือน
หวานแล้วก็ไม่มีน้ำหนัก หวานไม่มีน้ำหนักต่างของพี่ยานี่แบบ
ลงตัว พี่ยาน่ะไม่ได้ชมของตัวเองนะแต่ว่าละถ้าคนไหนมาขายแล้วต้องใช้น้ำจิ้มนะพี่ยาให้เปลี่ยนใหม่หมดเลย แล้วเขายอด เนี่ยอย่างร้านนี้ก็เหมือนกันเนี่ยร้านนี้ก็เหมือนกัน ร้านกุ้งก็เหมือนกันเขาก็ใช้น้ำจิ้มเราไม่ใช่ว่าพี่ยาอยากขายนะ
ครับเข้าใจครับ
แต่พี่ยาอยากให้เราขายดี ไปเก็บ
เปลี่ยนเป็นของพี่ยาเลย
แล้วก็มาขายทุกวันนะหมูกรอบอ่ะเพราะว่าลูกค้าเนี่ยไม้ละ20ลูกค้าจับต้องได้ไง มาเลยตรงเนี้ยทุกวัน
ได้ครับขอบคุณครับพี่ยาขอบคุณยูทูบเบอร์ทุกช่องครับ
ไป ขอบคุณพี่เอก
ขอบคุณพี่เอกเป็นที่สุดครับ
ใช่
ขอบคุณครับ
ขายดีไหมแซวอีกแล้วแซวพี่เอกเยอะ
หมูกรอบดราม่านี่คนที่ดังก็คือคนขายหมูกรอบนะคนที่ดับก็คือพี่เอก
งั้นเดี๋ยวทำป้ายมาใหม่ครับพี่ยา
ใช่เอาป้ายพี่เอกขึ้นด้วยนะ
ได้ครับ
ต้องมีป้ายพี่เอกด้วยนะ
มีมุมเลยหนึ่งมุมเลย
จำไว้เลยว่ากูเกิดเพราะใคร
ได้
รู้เปล่าอย่าไปลืมคนที่แจ้งเกิด
เอาเป็นรูป ยืนแล้วเป็นเอกนั่งคุกเข่า
แนะนำไปเอาน้ำจิ้มพี่ยามาก่อนเลยตอนเนี้ย
ไปเลยไปถามมันดีมีไหม
ได้ครับ
มันอร่อย โหมัน เนี่ยถ้าคุณเมื่อวานเนี้ยรู้เปล่าลูกค้ารีวิวให้นะ แต่ลูกบอกว่าเนี่ยเสียดายน้ำจิ้มอย่างเดียวเลยเมื่อวานลูกค้ารีวิวให้พี่ยานั่งดูนะ ในรถอ่ะเขานั่งรถไปแล้วก็จิ้มในรถแล้วก็บอกว่าน้ำจิ้มอย่างเดียวที่ไม่เด็ดอ่ะ
ใช่
ไปเอามาเร็วๆอันนี้เอาไปไหนอันนี้เอาไปไหน
อย่างอื่นนี่ทีเด็ดเลยอะ
เอามาปนกัน ไปขอซื้อเข้ามาไปโลละ100ถูกจะตาย
โลนึง
โลนึงขายกันทั้งวันนะ